สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับมาบอก เอ่อเรื่องราวของ สิ่งสำคัญนะครับในการ เริ่มต้นปลูกทุเรียนนะครับ นั่นก็คือการ ทำเนินนะครับ ทำเนิน เอ่อหรือว่าทำเป็น ลูกฟูกอย่างนี้นะครับนี่ นี่ลูกฟูกอย่างนี้ทำเนินอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปฝั่งโน้นก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ เหมือนกับลอนกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ไปขึ้นอย่างนู้นนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ ปลูกทุเรียนยุคใหม่ นะครับ ไม่ทำเนินนะครับ หรือบางท่านอาจจะทำเป็น กองเหมือนจอมปลวกเป็นหลังเต่าก็ได้นะครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับ อยากจะแนะนำเลยนะครับ ให้ท่านทำเป็น เอ่อ เนินลูกฟูกนะครับเนี่ย นะครับ ก็ให้สูงจากดินเดิม อย่างน้อยที่สุดแล้วนะครับ สักห้าสิบเซนนะครับ เผื่อการยุบตัวลงมาอีก มันก็จะเหลือประมาณสักสามสิบเซนนะครับ ถ้าให้สูงกว่าเดิมก็ยิ่งดีนะครับ สัก หกสิบเซนยิ่งดีนะครับ แล้วก็ความกว้างของเนินตรงนี้นะครับ ก็อย่างน้อยสัก สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับ ถึงจะดีนะครับ เพราะว่าข้างบนนี้เป็นส่วนที่รากนะครับ รากของทุเรียน จะหากินนะครับ เพราะว่า มันจะช่วยในเรื่องราวของการ มีปัญหาป้องกันปัญหาเรื่องราวของ รากเน่าโคนเน่าได้นะครับ แล้วก็ การถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับ รากจะไม่มีปัญหาเพราะทุเรียน ที่เขา กลัวที่สุดนั่นก็คือการป้องกันเขา ให้ปราศจากการอิ่มน้ำการแช่น้ำนะครับ เขาจะชอบน้ำแต่ให้น้ำผ่านเขาอย่างนี้นะครับ ให้ไหลลงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านนะครับ ปลูกทุเรียนแบบเสมอดินเดิมนะครับ อันนี้ก็ พลาดนะครับ พลาดท่านต้องต้องต้องเอาเรื่อง การทำเนินเป็นหลักนะครับ จะทำแบบ กองแบบหลังเต่าก็ได้นะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ยุคนี้ ทำ ทำแบบสวนผมนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เป็นเนินท่านก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะเวลาเราตัดหญ้าเราก็ตัดตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ตรงกลางนี้เราค่อยตัดทีหลังก็ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องราวของการระบาย อากาศถ่ายเทดิน ในดินนะครับ การถ่ายเทอากาศในดินนะครับ เพราะว่า รากทุเรียนนะครับ อิ่มน้ำไม่ได้นะครับ อิ่มน้ำไม่ได้ ชอบน้ำแต่อิ่มน้ำไม่ได้ เพราะนั้นอยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าท่านไม่เตรียมดินเป็นลูกฟูกนะครับ โอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับ ในการปลูกทุเรียนก็ ริบหรี่ครับท่านผู้ชมครับ เอามาให้ท่านเห็นในเชิงประจักษ์นะครับ นี่อย่างสวนของผมนะครับนี่ ท่านดูดีๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นะต้องทำเนินก่อนนะครับ เป็นเหมือนลอนกระเบื้องนะครับลอนกระเบื้องอย่างนี้นะครับ ลอนกระเบื้อง นะ ก็มาแนะนำสำหรับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำให้ท่านปลูกระยะชิดนะครับ หมายถึง สามเมตรต้นสามเมตรต้นนะครับ สามเมตรต้นสามเมตรต้นแล้วระหว่างแถวก็ อย่างน้อยที่สุดก็ เจ็ดเมตรนะครับ แต่อย่างของผมนี่สิบเมตรนะครับเพราะว่าผมเผื่อ อนาคตไว้นะครับเผื่อเป็นเป็นทุเรียนแปลงใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนแปลงเล็กนะครับท่านก็สามารถที่จะ ทำเพียง เจ็ดเมตรก็ได้นะครับแปดเมตรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรในการ เดินเข้าจัดการในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ย การพ่นยาพ่นสารเคมีต่างๆนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆนะครับถ้าหากว่า เป็นแปลงใหญ่ในอนาคตรถต้องเข้าได้นะครับไม่นั้นลำบากแต่ถ้าท่านปลูกแค่ไร่สองไร่นะครับ ท่านเอาแค่เจ็ดเมตรแปดเมตรก็ได้แต่ระหว่างแถวนี้ แค่ สามเมตรก็พอนะครับเพื่อที่จะ ให้คุ้มทุนนะครับในการลงทุนเพราะว่าที่ดินปัจจุบันนี้ก็แพงนะครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะ ไหนๆเราซื้อที่ดินราคาสูงแล้วนะครับ เราก็เตรียมดินให้ถูกตั้งแต่ต้นเลยนะครับนั่นก็คือทำเนินนะครับ คลิปนี้ก็อยากให้ท่านได้เริ่มต้นอย่างถูกต้องนะครับ อ่าแล้วก็การปลูกถ้าเราปลูกสามเมตรต้นสามเมตรต้นนะครับ เราก็ไว้ไว้แบบยืนกลางแขนอย่างนี้อย่างอย่างนี้นะครับไว้แบบยืนกลางกลางแขน ความสูงเราก็ไว้แค่ไม่เกินห้าเมตรนะครับ แล้วการดูแลกิ่งเราก็ ดูแลง่ายนะครับซ้ายขวาแล้วก็ต่อไป พอเขาสูงห้าเมตรเราก็เลือกไว้นะครับข้างหนึ่งประมาณหกกิ่งครับแค่นั้นเอง นะครับการตัดแต่งกิ่งอะไรก็ง่ายหมดนะครับโรคแมลงก็ไม่มี เพราะว่ากิ่งมันโปร่งนะครับนำมาแชร์ให้กับ ท่านที่กำลังจะตัดสินใจนะครับปลูกทุเรียน นะครับแนะนำด้วยครับแนวใหม่ครับระยะชิดนะครับ ก็สอบถามข้อมูล ทางสวนได้เลยนะครับทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาตัดหญ้ากันต่อครับฝั่งนู้น นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ